เจ็บไข้ได้ป่วย ขึ้นมาแล้วก็ <coughs> ต้องหมอเท่านั้นแหละเป็นผู้บอกว่าเราเป็นอะไร โรคทางกายนะ ให้ส่วนโรคทางใจเนี่ยมันต้องพระพุทธเจ้าละคำสอนของพุทธศาสนา <coughs> อย่าไปสนใจแต่เรื่องของพระพระ กันอย่างเดียวเลย เรื่องของพุทธศาสนาเนี่ยเข้าให้ถึง แก่นแท้คือหลักธรรมคำสอนของพุทธศาสนาไหม เพราะว่ามันเป็นผลดีต่อใจของเรา สำหรับตัวพระเนี่ยก็เป็นเป็นเพียงบุคคล บุคคลที่เป็นแบบเป็นอย่าง เป็น พยานเป็นหลักฐาน ถึงคำสอนของ พุทธศาสนานะว่าปฏิบัติตามแล้วเนี่ย เกิดผล จริง ดีจริง ถ้าทำตามแล้วเนี่ยเป็นคนดีได้จริง ถ้าฝ่ายนักบวชก็เป็นพระที่ดีได้จริง ถ้าฝ่ายโยมฆราวาสญาติโยมเนี่ยก็เป็น อุบาสกอุบาสิกาเนี่ยที่ดี ดีจริงๆด้วยมันดีต่อใจ จิตใจเราก็มีกำลังไง ถ้าเราปฏิบัติตาม ถ้าค่อยบำเพ็ญ มันต้องบำเพ็ญ มันต้องเพียร ทำให้มีขึ้นทำให้เกิดขึ้นให้ได้อย่างศีลห้าเนี่ย ทำไม่ได้ทั้งหมดก็ต้องทำได้บ้างเพราะ สถานะฆราวาสญาติโยมเนี่ยก็จะต้องทำมาหาเลี้ยงครอบครัว จะไปกำหนดกฎเกณฑ์รักษาศีลให้บริสุทธิ์หมดทั้งห้านั่นก็ ลำบากหน่อย ลำบาก ได้อย่างน้อยมันก็จะต้องได้บ้างนะเออสักข้อสองข้อนี่ ถ้าเรามีความตั้งใจนะ ความตั้งใจ ก็มีนักบวชเนี่ยมันก็บวชกัน ทั่วประเทศไทยนะขนบธรรมเนียมประเพณีของคนไทยเราเนี่ย เรื่องของการบวชพระเนี่ย แต่จะบวชทำไมเท่านั้นเนี่ย บางทีเจ็บไข้ได้ป่วยขึ้นมาแล้วก็บนเขาไว้ถ้าหายป่วยก็จะบวชให้ก็บวชได้อยู่ ห้าวันเจ็ดวันสิบอะไรวันนี้ เมื่อถึงอายุครบยี่สิบปีแล้วก็บวชกันนั่นแหละประเพณีเราบวชให้พ่อบวชให้แม่ บวชที่นี่ นี่นะเออบวชให้พ่อให้แม่สักพรรษาหนึ่งแล้วก็สึกไป เออประกอบอาชีพ อันนี้อย่างนี้ก็มี ลักษณะนี้ ไปบวชศึกษาเล่าเรียนนั่นก็มี บวชมาศึกษาเล่าเรียนพระไตรปิฎกนะนะ ในพิตในพระไตรปิฎกนั้นไม่มีของแท้เลยมีแต่ตัวหนังสือ มีแต่ตัวหนังสือทั้งนั้นเลยแหละ มันช่วยอะไรเราไม่ได้เลยนะ ถ้าเราไม่เอามาประพฤติปฏิบัติ เนี่ย เราจะต้องนำเอามาประพฤติปฏิบัติเพื่อเข้าให้ถึงตัวทุกข์ให้ได้ ทุกข์ที่แท้จริงเนี่ยมันอยู่ที่ขันธ์ห้านี่เอออยู่ที่รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนี่ มันไม่ใช่อยู่ในพระไตรปิฎก ถ้าผู้ที่มันศึกษาแล้วนำเอามาประพฤติปฏิบัติเนี่ยผล ผลเป็นเช่นไรก็มีตัวอย่างให้เห็นอย่างเช่นหลวงปู่มั่นหลวงตามหาบัวหลวงพ่อชา ในยุคนี้สมัยนี้เนี่ยก็มีทางชลบุรีก็มีท่านอาจารย์สุชาตินั่นเออ ท่านอาจารย์สุชาติ หลวงพ่อสุชาติอะไรเออ แล้วก็หลวงพ่อจันดีที่วัดป่าอัมพวันนั่น ชลบุรีนะ แล้วก็หลวงพ่อตันเออหลวงพ่ออัครเดช บุญญาวาสนะ ในกรุงเทพแถวลำลูกกาเนี่ยก็มีอยู่นะ โยมภูมิภูมิสวัย อยู่ที่คลองสิบเอ็ด ลำลูกกานั่น ในเขตคลองสองนั่นก็มีเนี่ยหลวงพ่อเปียก หลวงพ่อประสบชัย พระเราก็ ผู้ที่เรา ควรที่จะแสวงหามันก็ต้องแสวงหาแหละ ไม่ใช่ว่ามีพระนี่เต็มบ้านเต็มเมืองนะมันไม่ใช่นะ อันนั้นเป็นนักบวช จนแก่ตายนะถ้ามัน ศึกษาแต่ในพระไตรปิฎกจบพระไตรปิฎกนี่ ยังไม่ปลอดภัยหรอก มัน ข้ามทุกข์ไม่พ้น ทุกข์เพราะความอยากนี่แหละ เพราะความอยากมันข้ามไม่พ้นหรอก ฉะนั้นว่ายามเจ็บไข้ได้ป่วยมาเนี่ยเราก็เลยไม่มีกำลังใจนะนะ ถ้าเราฝึกหัดประพฤติปฏิบัติตามหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ย ใจเราก็จะมีกำลังนะ การปฏิบัติมันก็ไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องยากเรื่องลำบากเรื่องอะไรเท่าไหร่ คือเราก็ทำกรรมฐานเหมือนกับพระเขาทำนั่นแหละ โยมก็ทำอยู่บ้านเลย ทำอยู่ในบ้าน อยู่ในบ้านกันบ้าง ถ้าเราไม่ทำแล้วก็ไม่มีใครทำนะ เราไม่รู้จะเอาอะไรสืบทอด เป็นมรดกเป็นสมบัติ ทิ้งไว้ให้ลูกให้หลานได้ ถ้าเราฝึกหัดเราประพฤติปฏิบัติบ้างรู้จักขนบธรรมเนียมประเพณีของพุทธศาสนา ทางวัดวาอาวาส โดยเฉพาะเรื่องของส่วนตัวนี่กฎระเบียบส่วนตัว ของเรา ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของพุทธศาสนาก็หลักธรรมคำสอน ไปวัดก็ชอบแต่พระเลยเนี่ย พระองค์นั้นดีพระองค์นี้ไม่ดี ถ้าเป็นอยู่อย่างนั้นเราก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรนะ ไม่ได้ประโยชน์อะไรเราจะต้องมุ่งเอาหลักธรรมคำสอน ที่ท่านพูดให้ฟังนะนะที่ท่านเทศให้ฟัง เอาไปพินิจพิจารณาแล้วก็ไปฝึกฝัดไปฝึกหัดฝึกฝนอบรมตนอยู่ที่บ้าน มันทำได้สะดวกนะ เว้นแต่เราไม่ค่อยทำใช่ไหม มีแต่ความเพลิดเพลินสนุกสนาน เรื่องการอยู่การกินนี่แหละ สับสนวุ่นวายอยู่อย่างนั้น จะคบค้าสมาคมกันก็ไม่ได้เออ แบ่งแยกแบ่งชั้นแบ่งภูมิกันมึงรวยกูจน มึงฐานะสูงกูฐานะต่ำเข้ากันไม่ได้ ดูสิมันไม่น่าหรอกมนุษย์เราไม่น่าเอาสิ่งเหล่านี้มาเป็นกำแพงกั้นในความเป็นมนุษย์ด้วยกันเนี่ยนะ เพื่อนมนุษย์เนี่ย ควรจะมีใจ ควรจะเปิดใจให้มันกว้าง รับรู้รับทราบในความเป็นอยู่ของเพื่อนมนุษย์ และเพื่อนสัตว์ด้วยกันเนี่ยนี่ แต่พวกหมาแมวเนี่ยมันก็ช่วยอะไรเราไม่ได้มากเท่าไหร่นะถ้าเรา รักและชอบใจขึ้นมาแล้วเรายอมเป็นทาสหมาทาสแมวได้นะ เราถึงกับขนาดนั้น ส่วนเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเนี่ยเมื่อเขาตกทุกข์ไปยากลำบาก แสนสาหัสอะไรอย่างนี้เนี่ยนี่ ควรจะได้รับการช่วยเหลือจากเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนี่แหละไม่มากก็น้อย อย่างน้อยก็แสดงออกถึงความเป็นผู้มีน้ำใจ เป็นผู้มีน้ำใจ ในลักษณะห่วงหาอาทรกัน มีคำพูดที่มันดีๆให้กำลังใจซึ่งกันและกัน ให้เราอยู่ ด้วยกันไปให้ได้จนกว่าจะ ลมหายใจสุดท้ายเนี่ยนะ เราควรจะทำยังไงอะไรยังไง นี่มันมีอยู่ในคำสอนของพุทธศาสนาทั้งหมดนั่นแหละ มีอยู่ถ้าเราศึกษา ฉะนั้น ให้ ให้เรานี่พยายาม ตั้งใจเนี่ยนะตั้งใจตั้งใหม่ขึ้นเรื่อยตั้งหลักขึ้นเรื่อย ตั้งหลักขึ้นเรื่อย การที่เราขวนขวาย ศึกษาหลักธรรมคำสอนของพุทธศาสนาเนี่ย เท่ากับเป็นการพยายามที่จะช่วยเหลือจิตใจของตัวเองนะ เอาหลักธรรมคำสอนนั่นนะมาพัฒนาจิตใจของตัวของตัวเองให้มันมีกำลังใจให้ได้ ยามเจ็บไข้ได้ป่วยนั้นมันเป็นเรื่องของกาย เป็นร่างกายเขาหมอท่านนั้นแหละก็เขาดูแลร่างกาย ส่วนใจเนี่ยหมอคุณหมอเขาดูแลให้เราไม่ได้เลยเราต้องดูแลของเราในตัวของเราเอง คำสอนของพุทธเจ้าคำสอนของศาสนาเนี่ยก็เพียงแต่ว่าแนะนำให้เราเนี่ยมารู้จักเรื่องของกาย รู้ รู้เรื่องของกาย ให้เอาใจเนี่ยมารู้รู้กาย รู้ความเป็นจริงของกาย กาย เมื่อมีการเกิดขึ้นมาแล้วร่างกายอันนี้จะต้องมีความแปรปรวนทุพพลภาพแน่นอนคือเจ็บไข้เนี่ยนะ เจ็บไข้ได้ป่วย มีความเปลี่ยนแปลงไปคือเฒ่าชราแก่ชราไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ สุดท้ายก็หมดวาระก็เรียกว่าตายนั่นแหละ แต่ความจริงมันก็ไม่ใช่ตายหรอก ตายเขาสมมุติชื่อกันมาเขาไม่รู้จะเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่าตาย แต่เราเราเราท่านท่านได้เห็นสภาพนี้กันมายาวนาน ก็ทำให้เกิดความหวาดกลัวไหมไม่อยากจะเป็นอย่างนั้น ไม่อยากจะเป็นอย่างนั้น ใจนะใจมันไม่อยากเป็นอย่างนั้น มันก็เลยเติมทุกข์เข้าไปอีกเพราะความไม่อยากเป็นอย่างนั้น ไม่อยากได้ไม่อยากมีไม่อยากเป็นนี่แหละเติมทุกข์ เข้าไปอีกหรืออยากได้อยากมีอยากเป็นอันนี้ก็เติมทุกข์เข้าไปอีก เติมทุกข์ให้ใจนี่แหละนะไม่ใช่เติมให้ใคร เป็นอย่างนั้น แต่ถ้าพูดศึกษาแล้วก็ประพฤติปฏิบัติตามหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยไม่ไม่เท่าไหร่แล้วบรรเทาได้ คือเอาเป็นอะไรก็เป็นกันก็เรียกว่าพอยอมยอมกันได้ ยอมยอมกับความเจ็บกับความไข้เนี่ยนะ ยอมกับความเฒ่าชราแก่ชรา ยอมกับการ เปลี่ยนแปลงไปเนี่ย เปลี่ยนแปลงไป ยอมกับสภาพยอมรับกับสภาพที่มันจะเกิดขึ้นเอ๊ะ เกิดขึ้นกับเราเนี่ยนะ จะยอมได้ยังไง เพราะความเชื่อเนี่ยความเชื่อตามหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยพุทธศาสนาคือเชื่อกรรมไง ท่านบอกว่าสัตว์โลกเป็นไปตามกรรม เมื่อเผชิญอะไรก็ช่างก็ถือว่ามันเป็นกรรมของเรา เราก็รับเอา ตั้งสติให้ดีๆเท่านั้นเอง ถ้าผู้มีสติแล้วก็มีปัญญาจะฟันฝ่าอุปสรรคทุกอุปสรรคได้ ไม่มีปัญหาเลย มีสติมีความอดทน อืมเท่านั้นแหละมันก็ผ่านไปได้ ผ่านไปได้ เพราะ ทุกสถานการณ์ที่เราเรียกปัญหาเนี่ยมันไม่อยู่อย่างนั้นหรอก มันไม่อยู่อย่างนั้น มันไม่เป็นอย่างนั้น เราสังเกต ศึกษาดูตามสื่อที่เออ บุคคลเนี่ยบางทีเขายากจนมากเลยนะยากจน ขาดแคลนแรงแค้นมากในเรื่องของทรัพย์สินเขาก็ยังมีความอดทน ต่อสู้ แล้วก็ฟันฝ่าไป ไปได้ ไปได้ด้วยวิธีไหนก็เพราะความดีเนี่ยนะเขาก็เคยสร้างคุณงามความดีมา ความดีนั่นก็เลยติดตามมาใช่ไหมความดีไปอยู่ตรงไหนทุกอย่างลำบากก็มีคน คอยช่วยเหลือบรรเทาทุกข์ให้ได้อยู่ บรรเทาทุกข์ให้ได้ แต่เจตดูละไม่มีละ เออเออเออ ไม่มีไม่มีที่พักไปพักตามที่พักข้างทาง แต่ลูกสาวก็เรียนหนังสือ นี่พยายามทรัพย์สินมีบ้างก็ประหยัด ไม่ใช้เออเออไม่ใช้เอาไว้ให้ลูกเพื่อจะเรียนหนังสือก็อาศัยตามศาลาตามข้างทางนั่นนะ เมื่อมีผู้มา เขาได้รู้ก็มีผู้ได้รู้ได้เห็นประสบเห็นเขาก็ได้ช่วยเหลือเลย ช่วยเหลือเอาผู้เป็นพ่อเอาไปเป็นเออภารโรง เอออยู่ในโรงเรียนนู่นงานโรงเรียน ไอ้ทางแม่ก็เอาไปเป็นแม่บ้านประจำของโรงเรียนนู่น ก็หาที่ให้หาที่อยู่หาที่พักให้อะไรให้ มันเป็นไปในลักษณะนี้ เหตุ เหตุก็คือความดีนั่นแหละเราได้สร้างคุณงามความดีมา ไปตกอยู่ในที่ที่ไหนมันก็ไม่พอลำบากเท่าไหร่มันก็มีคนคอยช่วยเหลือเขาอยู่ เหมือนกันที่เราเนี่ยแหละ เราเคยก็เคยช่วยเหลือเขาบ้างบ้างบ้างไหมล่ะ เออเออนี่ ฉะนั้นเกิดในความเป็นมนุษย์ของเราเนี่ยอย่าไปดูดายเลยอย่าไปมองข้ามความเป็นมนุษย์ ด้วยกัน อันนี้ด้วยกัน มีอะไรที่พอจะหยิบยื่นพอจะช่วยเหลือกันได้ก็ให้ช่วยกันเถอะ ไม่ต้องไปเลือก ชาติชั้นวรรณะ ศาสนาใดๆก็ตามเถอะ ถ้าเป็นมนุษย์เนี่ยรูปร่างเป็นคนเหมือนกันเนี่ย มันจะมีความรู้สึกเหมือนกันนั่นแหละอืมอืมมีความรู้สึกเหมือนกัน จะได้เผชิญกับความ <coughs> ยากลำบากเหมือนกันมีเวลาอยู่ เวลาที่จะเผชิญกับความยากลำบากเนี่ยมีทุกคนนั่นแหละเออ ไม่ว่าคนรวยไม่ว่าคนจน ไปดูเอา เรามีอยู่นี่ มีเสือเราดูอยู่ คนรวยก็ลำบากไม่ใช่ว่ามีเงินมีทองแล้วมันจะ มีแต่ความสุขมีแต่ความสบายไม่ได้ เพราะบางอย่างเงินซื้อไม่ได้ โดยเฉพาะความสงบ จิตใจ ของจิตใจเนี่ยนะไม่มีขายตามท้องตลาดไปซื้อความสงบ ไม่มีขายหรอกเรา ต้องทำเอาเอง เราต้องมาภาวนาเอาเอง มาฝึกหัดดัดใจ เอาเอง ความสงบมันจะเกิดขึ้นได้เกิดขึ้นได้จากการฝืนใจ เกิดจากการขัดใจ เกิดจากการฝึกใจมันถึงจะพอเปลี่ยนไปได้ ถ้าเรามีแต่ตามใจตามใจอยู่งั้นไม่ ไม่ประสบกับความสงบนะ เพราะใจเนี่ยมัน แสวงหาไม่หยุด แสวงหาไม่หยุด คือได้มาแล้วหาอันใหม่ พอได้มาแล้วก็หาอันใหม่จะเปลี่ยนแปลงอยู่อย่างนี้ไปเรื่อยๆแหละ จิตใจนะนะ ทิ้งของเก่าจะเอาของใหม่ มันเป็นอย่างนี้เรื่องของใจของเรานั่น แต่คนไม่รู้ ไม่รู้นะ แต่แต่คนรู้คนเข้าใจคำว่าใจเนี่ยจะเห็นใจมีลักษณะอยู่ในอยู่อย่างนี้แหละ เป็นอยู่อย่างนี้แหละ มันจึงต้องมีการฝึกใจ ฝึกใจนะให้เริ่มต้นเถอะศึกษาเอา เยอะแยะครูบาอาจารย์ ที่จะบอกที่จะสอนเราเนี่ยนะก็มีอยู่ ทั่วทั่วทั่วไปเต็มบ้านเต็มเมือง ยังเหลือแต่เราเท่านั้นแหละ บางคนก็เห็นจะรู้ข่าวพระ ที่เขาทำไม่ดี ทำผิดทำเสียหายก็เกิดการเบื่อหน่ายเรื่องของพระอยากจะเข้าวัดเข้าวาอะไรไปอย่างนั้น ลักษณะนั้นมันไม่ใช่ มันไม่ใช่หรอก ถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วเราก็จนยากจนตายหาเลย ไม่ได้ไม่ได้ อย่าทำอย่างนั้นไม่ได้ ใครจะผิดจะถูกมันของเขา ผิดจะถูกมันเรื่องของเขาใช่ไหม ที่เราศึกษา ถ้าเราศึกษานะเราจะได้ความ เอาความรู้จากเขาที่เราไม่ต้องไปติดเตียนกับเขาหรอกมันไม่เกิดประโยชน์อะไรกับเรา เอาความรู้จากเขาเพราะอะไรมันจึงเป็นอย่างนั้น เพราะอะไรจึงเป็นอย่างนั้นใช่ มันใช่ หลักธรรมคำสอนของพุทธศาสนา สอนแล้วให้มันเป็นไปอย่างนั้นไม่ใช่ เออ เราก็เลยได้ความรู้จากเขา เอามาบอกตัวเองเอามาสอนตัวเอง ชี้คุณชี้โทษ ได้บอกนั่นแหละ ก็ไม่ไม่ปฏิบัติตาม คำสอน ของศาสนาไม่ปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้าไม่ปฏิบัติตามคำสอนของครูบาอาจารย์เป็นอย่างนั้น ท่านสอนมาอีกอย่างก็ไปทำอีกอย่างหนึ่งเอ้ามันก็ไปคนละเรื่องเลยเว้ย ท่านสอน เชียงใหม่อยู่ทางนู้นทิศเหนือให้เดินไปทางเชียงใหม่ไปนู้นเราไม่ไป เราไปไปทางนู้นนี่แล้วก็ออกไปภาคตะวันออกเถอะ ถ้าภาคตะวันออกนู่นมันก็ไปที่ไหนมันก็ไปเขมรนู่น ไม่วุ่นวายไม่มีอะไรจะกิน ข้ามภูข้ามเขาไปทุกอย่างลำบากไปเจอแต่ความว่างเปล่าเจอแต่ความแห้งแล้ง เออมันก็เป็นอย่างนั้น ฉะนั้นเราต้องศึกษาทำความเข้าใจให้ถูกต้อง เราก็จะได้ปฏิบัติตามได้ถูกต้องอย่างนี้เออถูกต้อง แล้วเราก็ทำของเราไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆอย่าท้ออย่าถอยพยายามฝึกให้เรื่อยๆรวมแล้วก็จับตัวเองขึ้นมาตั้งใหม่จิตใจนะนะ พอตั้งใจขึ้นมาเออเดี๋ยวมันก็ ท้อถอยเดี๋ยวลงไปเราลงไปพอสำนึกรู้สึกตัวขึ้นมาได้ก็จับ มันตั้งขึ้นมาใหม่ แล้วเราก็ทำไปใหม่ของเราไปเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างนี้ มันไม่ยากมันไม่ลำบากเราค่อยศึกษาไป ค่อยศึกษาจากครูบาอาจารย์ไปนี่ที่มันมีอยู่นี่ ของดีมันก็ยังมีอยู่นี่ในประเทศไทยเราเนี่ย มันยังมีอยู่ ของดีคือผู้ที่นำพา ผู้ที่นำพาเราผู้ที่จะบอกจะสอนเรา ผู้ที่เป็นแบบอย่างของเรา โดยเฉพาะพระป่าที่อยู่ตามป่านี่ พระป่าพระกรรมฐานที่อยู่ตามป่ามีแต่ดีๆทั้งนั้น ยังมีอีกมากมาย พระพระดีๆนะนะ มันไม่หมดไปจากประเทศไทยแล้วหรอก ไอ้ที่ไม่ดีมันมากมันส่วนน้อย แต่มันเป็นเหมือนกันทั้งหมดมันก็ล่มสลายไปแล้วพุทธศาสนาในประเทศไทยเนี่ยนะ มันก็แทรกอยู่ในสังคมทุกสังคมละ ไม่ว่าจะเป็นนักบวชหรือนักไม่บวช มันก็มีดีบ้างไม่ดีบ้างปนเปกันอยู่นั่นที่ ปนเปกันอยู่นั่น ถ้าเราเลือก เดินบนเส้นทางแห่งความดีเราก็แสวงหา คนดีที่นะผู้ที่ดีๆเป็นผู้นำพาเราอย่างนั้นมาเราเราถึงจะไปได้ ไปได้ฉะนั้นขอให้กำลังใจเลย คุณโยมที่เจ็บไข้ได้ป่วยอยู่ที่โรงพยาบาลแก่งกระจานเพชรบุรีนะ ขอให้ สู้ ใจจิตใจมีจิตใจที่เข้มแข็งสู้ต่อโรคภัยไข้เจ็บ ผ่านพ้นไปให้ได้ ยังมี ยังมีสมบัติของเราลูกเต้าเหล่าหลานเขารอเราอยู่ ให้กำลังใจอยู่อะไรอยู่ เขาช่วยอะไรเราไม่ได้มากแล้วนะนอกจากคุณหมอเท่านั้นละถ้าเจ็บไข้ได้ป่วย เอออย่างนี้อย่างนี้เออ เพราะฉะนั้น ก็ดูแลกันไป ดูแลกันไป พุ่มสวัยไม่ทิ้งกันก็ส่งกำลังใจไปให้กันและกันที่ละเออเอาอย่างนี้เนาะเออ เอา